พี่น้องป้องปายสบายดีทุกคน บรรยากาศคือมาเงียบแท้สู โอ้ย
ไปเถอะ ฮะ ไปเยอะป่า อยู่เสือ ไปเยอะป่านะ ซี้เบิ่งก่อน อยู่เสือ อยู่เสือ
บ้านแม่ใหญ่เหมือน
ไปทางผู้
เงียบสงบ บ่ มันเอาแต่หม้อนะออกไปอันไว้นะ รางมันคือบ่ออกไปบ่
เต็มรถ
เต็มรถมันคือบ่ขนอีก
ดิ้นเลย
คือมิดซีรีส์คักแท้
เงียบ เงียบกริบ เบิ่ง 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 เจอสาวพาไปมา
เงียบคักเงียบแน่เนาะ มื้อนู้น ผู้ใดพี่น้อง ฮอยเที่ยวกินจนหญ้าตาย เอาหมากหุ่งคือบ่แจกไปให้เขา
เขาบ่เอา
อ้าว
มันบ่หุ่งยามมันหลายยามแล้งแน่
บ่ได้ให้จ่งไว้
พี่น้องป้องปายบรรยากาศ อ๋อ ครัวก็จนเน่าเบิดบ่ ได้หยังกิน อ้าว คือได้เห็ดละโงก
เอาเข้ามาแต่นา
เขาไปหาในไส อันนี้มันเห็ดละงาก มันสิเอามาเบื่อสู่บ่นี่บ่ นี่
จักเลยเนาะ
แม่นอีหลี น่ะ อย่าไปหากินมั่วสู
ข้อยก็บ่ฮู้คือกันแล้ว
บ่คือกันบ่
น่ะ อันนั้นมันคนละอย่างเลยนะ น่ะ แม่นบ่พี่น้อง งานแจกข้าวหากันแล้วสูอย่านะ
สิเบื่อนอนกองกันอีก
อ๋อ บ่กินก็ซ่าง มันบ่คุ้น มันบ่คือเนาะพี่น้อง
ไอ้บอย
มันบ่คือ มันบ่คือ
จานเจ้านี่นะ เฮ็ดได้อีเอื้อยมันว่ามันเอามาแปด คือเห็นแต่เจ็ดว่ะ
ถิ่ม มันบ่ได้แม่นเห็ดละโงกแล้วนั่นนะ พูดจังว่าเห็ดละโงก เห็ดละโงกหลงฤดูบ่ แป้นเอิดเติดคักปานหยังบ่
บ่ได้แป้นเอิดเติดอย่างเดียว เงียบพร้อม
โอ้ย โอ้ย กล้องกูก็โผล่ไปพอดี <laughs> อีหมามึงเอ้ย ตัวเองเฮ็ดเอง โอ้ย สมหัวเด้
เขาล้างเลย เขามาตั้งไว้เพราะว่าอยากเข้า
บ่ อันน้ำยาล้างจานน่ะมึงได้มาแต่ไสก็ว่า
อีน้อยเอามาแต่ฟาร์ม
เออ สำพอ สำพอเวลาออกไปเอาของมันคือบ่เอาน้ำยาล้างจาน กูว่า
มันได้มา 2 โล ก็เลยตีเอา
เสือ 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 เดี๋ยวจะไปเสือ จะไปนะ
เขาได้เงินบ่ ยายมันยังอยู่ เบิดยังอยู่ ย่อยยังอยู่หลายมื้อ
มื้อแลงกับพู้นแหล้วเนาะ เขาเจ้าก็ไปสั่นอยู่พู้นแหล้วเนาะ ไฮโลเนาะ
พู้นแหล้ว
<coughs> บ้านหนองแต๊
บ้านในซิงหั้น แต่เขาสิไปบ่ไปเด้อ
ไป ยังบ่ได้พักได้ผ่อนเลยเนาะสู
ยังบ่ได้พักเลยนะ
วงกบวงเก็บเพิ่นเอามาใส่เนาะ
วงกบก็อยู่ในหั้นแล้ว เขาเจ้าหามออกแต่มื้อพุ้นแล้วก็หามเข้ามาคืน
สิมาใส่หา
วงกบเพื่อนอีน้อยมันเหลือ
มันสิใส่หลายปานนั้นจังว่าจนเหลือ
แต่ว่าสิใส่มันบ่เหลือ เดี๋ยวมาเลยเปลี่ยนใจเลยเหลือ
เศษประตู เศษวงกบจนว่าเหลือ
แล้วบัดนี้ยามได้แล้วสิแม่นใส่เงินไผ
เนาะพี่น้องเนาะ เวลามันผ่านไปไวอีหลีเนาะ มื้อลาวเสียวันที่ 19 เวลาผ่านไปไวอีหลี เสร็จสรรพเรียบร้อย
สักน้อยผัดห่อข้าวอีกได้ไหมนี่ อีก 5-6 มื้อนี่
ห่อข้าวก็ไคแต่แบบว่า มันก็เป็นงานบ่หนัก งานในครอบครัว
แม่น
แล้วก็
ส่วนจะไปหาหน่อไม้
รอบเดียว เงียบอีหลีหลอพี่น้อง สัมผัสได้เลยถึงความเงียบ เงียบบ่แม่นเงียบธรรมดานะ เงียบแบบเย็นด้วยแหละ บ่ อันนี้นะ ผูกไว้ตั้งแต่
อีแม่ผูกตั้งแต่กกไม้ยังน้อยพู้น
อ๋อ
แบบเราอยากมันเนิ่น พูดแล้วเลยผูก เอาข้าวตัวนี้ ข้าวตัวน้อยนี่ลูก เราอยากกินข้าวบ่คือมีแต่
อันนี้มันเครืออีหยังซะ มันขึ้นไปนี่
มันเป็นเครือของหมากกระทกโลก หมากส้มๆ พวกคนไทยเพิ่นเอิ้นอิหยังเฮาก็บ่จัก
เอานมเนี่ย
หมากอีหยังเกาะ เสาวรส หมากเสาวรส
เออ เออ นั่นแหละ
บรรยากาศจากที่คนวุ่นๆ เนาะพี่น้อง หากมื้อเช้านี่ยอมรับว่าคนมาใส่บาตรหลายอีหลีนะ
เบิดช่วยมาก ให้แตกนี้เบิด ระวังมันเข้าหัวตัวเองเด้อ เสื้อผ้ากับฟ้าวซักจนบ่มีตัวนุ่ง มันสิบ่มีนุ่งเลยต้องซัก
30 กว่าแพ็คน้ำน่ะเหลือ แม่นมึงบ่เอามาเพิ่มตัว 20 แพ็คน่ะก็พอดี เท่าใด เอามาจากอันโรงงาน
20 แพ็ค
ราคา
25 บาทบ่ บ่ฮู้ ฮู้แต่ว่าให้เงินเขาไป ก็พอดี 1,000 ทั้งน้ำตุก ตุกน้อย ทั้งน้ำแข็ง
งัวคือโตใหญ่แท้ งัวเจ้าบ่นั่นนะ มึงเป็นอะไรอ้วน
ตื่นนอนแล้วก็ล้างถ้วยแล้วก็เก็บขยะแล้วก็มาก็ย่างเมือ
โอ้
มาเอาข้าวหมามื้อหนึ่งจ้า
ข้าวที่เขาเจ้าโม่น่ะก็มายังเรียบร้อยเบิดบ่ มาจนเบิด
ยังอยู่สาม ยังอยู่สองสอบครึ่ง
สองสอบครึ่ง แล้วเสร็จจังได๋นะ
สิให้อัน
ไผบ่มีกิน
สิให้ป้ามากิน แล้วก็สิให้พี่นางลา
บ่มีข้าวกิน เราอึดข้าวบ่ <laughs> อาลีนี้ เอา
พี่นางลาซื้อข้าวกินไปเลย
อ๋อ มันเป็นแบบนี้นี่เองทุกคน
เจ๊น่ะดำ สิปั้นให้เขาเจ้า เจ๊น่ะดำ
มันเย็นอีหลีใดพี่น้อง เย็น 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 ยอมรับเลยว่าบรรยากาศนี่เยือกเย็นอีหลี มันบ่แม่นเงียบธรรมดา มันเยือกเย็นเลยแหละ
มื้อแลงเฮาสิอยู่จั่งใดเนาะ
คนปะคนน้อย
งแงงงแงงแต่สามสี่เอื้อยน้องอยู่บ่ โอ้ย ล้างให้แล้วเลยลอย เขาล้างจนสะอาดเลย เพิ่นยังไปเข้าอีกอยู่มึงน่ะ
อยู่เฮือนเฮายังว่าหลายคนยั่วยั่วอยู่ มันละบ่เงียบติเจ้า ป๊า โอ้ พี่น้องก็สิเก็บ เอ้า เอ้า ดึงงัวเฮ็ดหยังก่อนนะ ฮะ ซักยางัว พี่น้องก็สิเก็บภาพบรรยากาศไว้เพียงส่ำนี้ก่อน แล้วก็สิมาสรุปงานให้ฟังเนาะพี่น้องเนาะ